ตอนนี้แถวผู้เรียนกันนะ
อ้าว มาแล้ว
ข้างบนเรียกไปได้แก้วเนี่ยนะ
ได้น้ำเปล่า หยิบเลยค่ะ หยิบเลย
แต่มันมา ใครบอกว่าไม่ให้ นี่ไงคะลูก
ว้าว โหเก่งจังเลยกาฟิล
เรียกเต่าอ่ะ
ไหนนะ
เต่า
เอ้า
เจอกันอีกแล้วที่ขนมปัง กินไหม
กินเลยกินเลย
ขนมปังอนามัย นึกว่าคุณสาวไปช่วยเขาข้างในโน้น
ไม่มันจริงๆ
ข้างในน้อยๆเนาะ
ไม่คนก็ออกมากันแล้ว คนก็ออกมาหาของกินกันละ ตรงครูแวร์
ยังกับว่ากิน
มะนาวกินขนมปังอยู่ดิ ก๋วยเตี๋ยวคนเยอะ
ไม่ได้กินหรอก
แล้วก็มีขนมจีนของทุ่งทราย ไปไหนละ
ขายดีไหม
หมดไป2ถังแล้ว พยายามจะแจกให้หมดเพราะมันเยอะ น้ำอ่ะมันมี6ถังเพิ่งจะหมดไป2ถัง เลยพยายามจะตัก
ถอยลูกถอยถอย
โอ้ยร้านนี้มีแต่คนสวยๆขายดิบขายดี ท่านว่าจะมาไปไหนแล้วไม่รู้น่ะ
โอ๊ยโอ๊ยแย่มันทำไมเก็บไม่ได้วะมันเที่ยงเก็บ
อันไหนละชมพู มาสิ ผมก็เข้าชุบเหมือนที่หนูชอบกินอะไรอ่ะ ซูมเอาเองก็ได้ เออที่สาวอ่ะ ฮะ ซูมเอาเองก็ได้ ซูมเอาเองซูมเองก็ได้ ซูมเองก็ได้
เพราะว่าเขาทำขายแล้ว